ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะครับ สวัสดีชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้ก็มีเอ่อมีแนวทางดีๆ มาบอกกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ประสบปัญหานะครับ ทุเรียนออกมายอดเล็กนะครับ ทุเรียนออกมายอดเล็กแล้วก็กางเร็วผิดปกตินะครับผมนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ วันนี้ก็จะพามาวิเคราะห์นะครับ นะครับ พามาวิเคราะห์แล้วก็ วิธีการแก้ไขนะครับ ผม นี่นะครับ จะพามาชมนะครับ ผม ทุเรียนต้นนี้เกิดจากการขาดน้ำนะครับ ในช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับ ผม มาดูสาเหตุนะครับ ผมนี่นะครับ พามาดูยอดนะครับ มาดูสาเหตุ ที่ทำให้ทุเรียนมันออกมายอดเล็กแบบนี้นะครับ ผมนะครับ สาเหตุเกิดจาก การสะสมอาหารไม่เพียงพอนะครับ ผม การสะสมอาหารไม่เพียงพอในช่วง ฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูสภาพใบนะครับ นี่นะครับ มันจะเกิดใบแบบนี้นะครับ เกิดจากการขาดน้ำแล้วก็ ความชื้นในอากาศไม่มีนะครับ ผมมัน จะสะสมอาหารได้ไม่ดีนะครับ ใบแบบนี้นะครับ มันก็เลย เอ่อเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุเรียนออกมายอดเล็กแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ปรับ ตัวนะครับ ปรับตัวเข้าสู่สภาพอากาศนะครับ ของต้นทุเรียนนะครับ ในช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนนะครับผม นะครับ สาเหตุที่ทำให้ ทุเรียนออกมายอดเล็กยอดเล็กก็คือใบเขาขาดธาตุอาหารนะครับ ใบเก่าเขาขาดธาตุอาหารนะครับ เขาจึง ส่งมาเลี้ยงยอดไม่พอนะครับ ผมยอดเขาก็เลยออกมาเล็กนะครับ ผม นี่นะครับ ส่วนใบทุเรียนที่ปกตินะครับ จะสะสมอาหารได้ดีกว่านะครับ ผม แล้วก็มันจะออกยอดมาใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาหลักๆของทุเรียนที่ยอดเล็กนะครับ ออกยอดมาเล็กนะครับ ก็คือ ขาดสารอาหารนั่นเองนะครับ ผมขาดสารอาหารนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรองนะครับ ผมนะครับ สังกะสีแมกนีเซียม แคลเซียมโบรอนต่างๆนะครับ ก็คือขาดนะครับ ผม ก็คือขาดนะครับ วิธีแก้ไขก็คือนะครับ หา สังกะสีนะครับ สังกะสีหรือซิงค์นะครับ ซิงค์สังกะสีนะครับ มาฉีดพ่นนะครับ ผมนะครับ สังกะสีจะช่วยทำให้ ทุเรียนนั้นปรับ ตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ดีนะครับสำหรับ ซิงค์หรือสังกะสีนะครับ จะช่วยในการปรับสมดุลนะครับ ให้กับต้นทุเรียนนะครับ เขาจะได้มี ความต้านทานต่อสภาพอากาศนะครับสำหรับสังกะสีนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนนั้นออกยอดมาใหญ่นะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรขาดซิงค์นะครับ หรือสังกะสีนะครับ ซิงค์กับสังกะสีตัวเดียวกันนะครับผมนะครับ ก็หาสังกะสีมาฉีดพ่นนะครับผมนะครับในช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ฉีดทางใบนะครับผมนะครับ ทางดินผมก็ไม่ได้ใส่นะครับผมอัดน้ำอย่างเดียวนะครับในช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนที่ผ่านมาก็ อัดน้ำอย่างเดียวเลยนะครับมันเพราะว่ามันร้อนจัดนะครับผมนะครับ มันก็เลยทำให้ทุเรียนนั้นขาดสารอาหารนะครับ ขาดสารอาหารอย่างรุนแรงนะครับผมนะครับ แล้วก็ความชื้นในอากาศมันต่ำนะครับก็ทำให้ใบไหม้นะครับผมนี่นะครับทำให้ใบไหม้นะครับ ปัญหามันก็คือมันจะออกยอดมาเล็กแบบนี้นะครับผมนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับผมนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ พอใบชุดนี้มันกางออกหมดนะครับเราจะ ฉีดพ่นสารอาหารให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุรองธาตุเสริม หรือธาตุหลักทางดินนะครับผมนะครับ ทางดินผมก็จะใช้เป็น สูตรตัวหน้าสูงนะครับสูตรตัวหน้าสูงอะไรสูตรไหนก็ได้นะครับขอให้เป็นตัวหน้าสูงเพราะว่ามีไนโตรเจนเยอะนะครับ มีไนโตรเจนเยอะจะจะช่วยในการ สร้างรากใหม่นะครับสร้างรากใหม่แล้วก็ทำให้ทุเรียนนั้นแตกยอดดีนะครับผมนะครับสำหรับ สูตรตัวหน้าสูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหกสามสามหรือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดนะครับผมได้หมดนะครับผมได้หมด นะครับสิบหกแปดแปดนะครับขอให้เป็นสูตรตัวหน้าสูงนะครับผมได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์เคมีหรือ เคมีล้วนนะครับผมนะครับ สำหรับเรื่องของการใส่ปุ๋ยใครมีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องตามผมทุกอย่างนะครับผมนะครับ ผมก็ได้แค่บอกเป็นแนวทางนะครับผม ไม่จำเป็นต้องตามผมทุกอย่างนะครับ เออมันก็แล้วแต่พื้นที่ของใครนะครับทำมาแบบไหน เราปรุงดินมาอย่างไรนะครับผมนะครับ ผมนี่ใส่ อินทรีย์วัตถุไม่เคยขาดนะผมอาจจะเป็นปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็เศษหญ้าเศษหญ้าเอ่อต่างๆที่ผมได้ตัด เมื่อก่อนๆนี้ผมก็ได้เอามาคุมโคนคุมโคนนะครับผม เพราะฉะนั้น อินทรีย์วัตถุก็ไม่ขาดนะครับผมสำหรับสวนผมที่ทำมานะครับก็แล้วแต่เอ่อ เอ่อแล้วแต่สวนของใครของมันนะครับ ก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับว่าทำมาแบบไหนนะครับผมนะครับ ทำมาอย่างไรนะครับ เอ่อต้นนี้ก็ เอามาเป็นบทเรียนนะครับเอามาเป็นบทเรียนนะครับก็ต้องมีผิดพลาดอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับ ชาวสวนนะครับมันจะให้งามทุกต้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมนะครับก็คือ มันต้องมีแบบนี้นะครับผมมันต้องมีมันต้องมีต้นหนึ่งนะครับ ที่มีอาการแบบนี้นะครับ ทุกสวนต้องเจอนะครับผมไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับต้องเจอนะครับผมนะครับ ทุกสวนต้องเจอนะครับ มันจะทำให้เราเรียนรู้นะครับ มันจะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ ปรับแก้ไขปัญหาได้ เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์นะครับ ผมสำหรับ ทุเรียนนะครับ ก็ นำแนวทางไปใช้ได้นะครับผมนะครับ การแก้ไขก็คือ ในเมื่อใบเขากางหมดนะครับ ผมใบเขากางหมดเราก็จะหาพวกธาตุ ธาตุเสริมธาตุรองมาฉีดนะครับ ผมมาฉีดพ่นเพื่อเขาจะได้สะสมอาหารต่อไปในการเลี้ยงยอดต่อไปนะครับ นะครับผม นะครับ ในช่วงนี้ความชื้นสัมผัสอากาศดีนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ทุเรียนก็เจริญเติบโตได้ดีในช่วงนี้นะครับผมนะครับ สำหรับ ในช่วงหน้าแล้งมันก็ความชื้นสัมผัสในอากาศมันน้อยนะครับผมนะครับ มันก็เจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับ ผมก็เลยผมก็เลยไม่ฉีดทางใบแล้วก็ทางดินก็ไม่ใส่นะครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดนะครับ อัดน้ำอย่างเดียวนะครับ ผมผมอัดน้ำอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับหน้าร้อนนะครับ ในช่วงนี้ก็กำลังเป็นช่วงที่ฟื้นต้น เป็นช่วงที่ฟื้นต้นบำรุงต้นนะครับ ผมช่วงนี้ก็ฟื้นฟูเขานะครับ ช่วยเขานะครับ ก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ผมนะครับ ทุกสวนต้องเจอแบบนี้นะครับ ผมนะครับ ก็ แก้ไขปรับปรุงกันไปนะครับ ผมหรือใครมีแนวทางดีๆ ก็เม้นมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ ผมนะครับ สรุปให้ฟังนะครับ ผมต้นนี้ก็คือขาดธาตุอาหารนะครับ ก็คือใบเสียหายแล้วก็ กักเก็บธาตุอาหารได้ไม่ดีนะครับ เขาก็เลยไม่มีอาหารส่งมาที่ยอดนะครับ ก็ทำให้ยอดเล็กนะครับ ผมนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือแบบนี้นะครับ ผมนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือ เดี๋ยวใบเขากางหมดนะครับ เราก็จะหาธาตุอาหารมาฉีดพ่นเสริมทางใบนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ผมว่าความชื้นสัมผัส มันมีเยอะนะครับ ปุ๋ย เอ่อปุ๋ยที่ใส่ทางดินลงไป หรือฉีดพ่นทางใบนะครับ มันก็จะกินได้ดีนะครับ ในช่วงที่มีความชื้นสัมผัสดีนะครับ แบบนี้นะครับ ผมนะครับ วันนี้ก็บอกแนวทางเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเผื่อผมมีแนวทางดีๆมาบอกกับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้จริงในส่วนของตัวเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ